สวัสดีครับผมนายนัทธันอุรุณคณะพาณิชยนาวีนานาชาติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยเขตศษษษษษิราราชเมเดยเมเดยเมเดย์ This is Amber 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 Cosine Alpha Cop k i l o mic. m e t MMI Number Five Six Seven Zero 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 o n เมเดย์มอเตอร์เวสเซลอัมเบอร์โคไซอันฟาโคฟคิโลไมค์เอ็มเอ็มไอหมายเลขห้าหกเจ็ดศูนย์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 หนึ่งตำแหน่งศูนย์ศูนย์ดีกีศูนย์สามมิเนตนอต สี่โหลเอ็กเซเว่นดีกี่โฟร์ซิกมิเนตอิตไฟในในเอนจินลูมสโมก not toxic รีควีอิดเมดแอซิสแทน I have twenty two person on board 리퍼 Cloudy sky. Visibility about 10 mile. Over.